Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.
เอาละฮะก็กราบสวัสดีกันท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม World of Tank นะ เราจะมารีวิวรถถังนะ ตามจริงผมอยากทำเป็น cast เกมนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคน cast เกมไม่ค่อยเก่งนะ แล้วก็ เล่นได้แป๊บๆ แล้วก็เล่นเป็นคนที่เล่นเกมไม่ได้เก่งอะไรมากนะ เล่นได้แป๊บๆก็แบบเลิกแล้วเพราะว่ามันเหนื่อยนะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเป็นรีวิว สิ่งที่เราถนัดก็คือรีวิวนะ ก็เลยรีวิวรถถังแม่งเลย วันนี้เรามาอยู่กับ Excelsior นะ เป็นรถถังพรีเมียมระดับ 5 ของทางอังกฤษ ตอนนี้มีขายอยู่ ใน shelf ด้วยนะ หรือว่าในสายวิจัยผังวิจัยมีขายนะ อยู่ตรงนี้ ก็จุดเด่นหลักๆนะ เอาแบบว่ารีวิว real ๆแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็จะรีวิวเหมือนการ์ดจอแหละภายนอกแล้วก็ลอง test ดูแล้วก็มาสรุปว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับ โอเค เรามาดูรวมๆเลยว่า เจ้า Excelsior มันมีอะไรดีอะไรเด่นอะไรด้อยนะครับ ก็คือข้อดีเลยที่ผมสัมผัสได้นะ มันเป็นรถถังยุคแรกๆที่ผมใช้ในการเก็บเงินนะ มันก็เลยได้มา2บั้งแบบงงๆนะ <laughs> ว่าไม่ใช่ว่าปืนมันเจาะดีนะ ไม่ได้ดีเหี้ยอะไรเลยปืนเนี่ยโคตรกากนะครับ โอเค ข้อดีมันเลยความคล่องตัว ความคล่องตัวมันคือแบบสุดนะ แล้วผมก็ใส่อุปกรณ์เป็น เทอร์โบนะฮะเป็นตัวช่วยอัตราเร่งของรถให้มันมากขึ้นนะ ซึ่งปกติอัตราเร่งมันก็ดีอยู่แล้วนะ อยู่ประมาณสัก 14 นิดๆนี่แหละ หรือว่า 13 เกิน 14 ผมจำไม่ได้นะครับ ก็ใส่แล้วมันก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 15.49 ก็เร่งได้ดีขึ้น แล้วก็ความเร็วสูงสุดจาก 40 เป็น 42 นะครับ ซึ่งปกติแล้วตัวคันเนี้ยมันเร่งเร็วอยู่แล้ว มันเร่งดีอยู่แล้วนะ มันเป็นรถสายอังกฤษที่แบบมันเร็วผมก็เลยซื้อมา แล้วก็ด้วยความที่ตอนนั้นถือว่าเท่นะ ตอนนั้นถือว่าเท่ ตอนนี้มันไม่เท่แล้ว แล้วก็เป็นรถที่แปลกก็คือ ข้างหน้าเนี่ยแข็ง ข้างหลังก็แข็งเหมือนกันนะ Excelsior ด้านหลังเนี่ยมีเกาะอยู่ถึง100ตัวถังนะ108 ส่วนหมวกเนี่ยตัวหัวมัน 92 นะ ข้างหลังนะถือว่าหนานะ พวกรถแบบว่ารถเบาอะไรจะมาจ้องแดกหลังนี่ก็ บอกลาได้นะ เพราะว่ามันเจาะค่อนข้างยากอยู่ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยหัว 114 แล้วก็ตัวถังเนี่ย 114 เหมือนกันนะครับ ข้างๆหัว ตัวถังเนี่ย32 แล้วก็ ตัวหัว 92 นะครับ ซึ่งตัวหัวนี่ค่อนข้างที่จะหนาอยู่ แต่ว่าตัวถังข้างๆนี่ คือถ้าเราเล่นเป็น sidescrape นะ มันก็ sidescrape ได้ไม่มาก sidescrape ได้ไม่มาก มันจะโดนเจาะเข้าง่ายมากนะครับ ส่วนปืนเป็นปืนขนาด อะไรวะ เดี๋ยวขอดูก่อน ขนาด 75มิลลิเมตรนะครับ 75มิลลิเมตรกัน Mark Five นะครับ ก็เป็นปืนที่เจาะเกราะอยู่ที่ 90 91 ในลูกธรรมดา แล้วก็ลูกพรีเมียมเนี่ยเจาะ110 144 ก็ถือว่าเจาะขึ้นมาเยอะอยู่นะ ซึ่งปืนนี้ถามว่าเจาะน้อยไหมใน tier 5 ก็ถือว่าเจาะน้อยนะ ถ้าเทียบกับแบบว่ารถถังหนักในคลาสเดียวกันนะ ถือว่าเจาะน้อย แต่ว่าข้อดีคือตัวเนี้ย มันจะเจอแค่ tier 5 มันเป็นตัวเขาเรียกอะไรวะ ตัวพิเศษนะ ตัวแบบเขาเรียกจัดหมวดแบบพิเศษนะ ก็คือมันจะเจอแค่ tier ของตัวเองเท่านั้น แล้วก็ต่ำกว่าเท่านั้นนะ ส่วนมากถ้าเล่นมันก็จะเป็น top tier จะไม่เจอ tier 6 ซึ่งปืนเจาะ 91 นี่เจาะ tier 5 ก็ถือว่ายังได้อยู่นะ ยังสบายอยู่ แต่ว่าถ้าเจอรถถังหนักด้วยกันก็อาจจะใช้ลูกพรีเมียมนะครับ ลูก HE เจาะ 38 ไม่ต้องใช้หรอกนะ <laughs> เพราะว่าปืนมันแค่ 75 มิล จะใช้ลูก HE ไปทำเพื่อนะครับ เพราะว่า damage มันต่างกันแค่เนี่ย ลูก HE damage 175 แต่ถ้าเป็นลูกธรรมดาอย่างเงี้ย 110 ก็ยิงอัตราจร 175 มันต่างกันบ้างไหมไม่ต่างนะ ผมก็ใช้ลูกธรรมดาจะดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูอะไรดี ดูการพรางตัวไม่ต้องดูหรอกรถถังหนักดูการพรางตัวทำไม แล้วก็ระยะการมอง 357 ก็ถือว่ากลางๆแล้วกันไม่ได้ไกลมาก แต่ก็ไม่ได้สั้นมากนะครับ ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูเกราะจากเว็บ Tank GG กันว่าเกราะมันเป็นยังไงมั่งมันแบบมันดีไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูเกราะก่อนเล่นแล้วกัน โอเคเรามาอยู่หน้าเว็บของเจ้า Tank GG แล้วก็เป็นโมเดล Excelsior Tier V นะ เป็นโมเดล 3 มิติ แล้วก็ปรับเป็น Live นะ ก็คือแบบว่าเอาให้ดูเป็นณตอนนั้นว่าถ้าเราเอียงตอนนั้นอ่ะมันจะหนาจะบางขนาดไหนแต่ตามจริงเราดูเป็นคอลเลคชันก็ได้นะครับ คอลเลคชันนี่คือแบบมันจะ fix ไว้เลยก็จะเห็นว่าอันไหนมันบางไหนมันคือตรงไหนมันบางมันก็จะเขียวอ่ะ ถึงจะเอียงไงมันก็จะเขียว อยู่อย่างนั้นนะครับ แต่ผมชอบดูแบบเป็นไลฟ์มากกว่า มันจะได้แบบรู้ว่าตรงไหนมันหนาตรงไหนมันบาง โอเค เรามาดูด้านหน้า ถ้าเราหันหน้าตรงๆอย่างนี้นะครับ ก็หนาอยู่ ถ้าตรงไอ้ที่เป็นเหลี่ยมๆมันนะ ไอ้ตรงเนี้ย ก็114นะครับ เกราะมันจะเป็นแบบชันเนี้ย อันนี้ตรงนี้ก็114ตรงนี้ก็114ถามว่าหนาไหมถึงมันจะขึ้นแดงๆเนี่ย มันก็ไม่ได้หนานะ มัน รถถังหนักด้วยกันนะครับ รถถังหนักใน tier เดียวกัน แล้วก็รถถังกลางใน tier เดียวกัน ก็สามารถเจาะเกราะได้สบายเลย อาจจะใช้ลูกพรีเมียมนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนที่เราเล่นทุยเราเล่น <laughs> ตอนที่เราเล่นจริงๆนะ เราไม่ได้มาหันหน้าตรงอย่างนี้นะ ปกติผมไม่ได้หันหน้าตรง ผมจะเอียงนี้อย่างนี้นะครับ คือจะให้ข้างๆก็มี sense scape พอเจาะได้บ้างนะ แต่ว่ามันมีตีนตะขาบโคตรใหญ่ ก็คือมันจะติดตีนตะขาบก่อนซะส่วนใหญ่นะ มันจะยิงไม่ค่อยเข้า ก็จะเอียงด้านหน้าช่วยแบบเพิ่มความหนานิดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าแบบว่ามันมีอ่ะมีบ้านอยู่ตรงนี้ มีบ้านบางข้างให้เราเนี่ย ผมก็จะเอียงประมาณนี้นะครับ ก็ได้แบบ120ก็โอเคนะ หัวผมก็จะไม่พยายามหันตรงนี้นะ หันตรงเวลาตอนยิงเท่านั้นนะครับ ก็พยายามแบบว่าหันให้มันเป็นมุมสักหน่อย อาจจะหันไปทางนู้นนะครับ อาจจะหันไปทางนู้นอย่างเงี้ย ให้มันแบบว่าเกิดองศาเกิด angle ในการแบบสะท้อนลูกกระสุนนะครับ เนี่ยถ้าข้างๆเราเอียงมากเนี่ยเขียวเลยเขียวปือยิงยังไงก็เข้านะตรงนี้อย่าไปเอียงเยอะเพราะว่าข้างมันบางยิงข้างบางข้างมันแค่แบบเนี่ยเห็นไหม50กว่า30กว่าเท่านั้นเองนะเรามาดูข้างหลังกัน หันหน้าตรงๆหันหน้าตรงๆข้างหลังก็มีเขียวๆอยู่บ้างนะครับในบางจุด ถ้าไม่เล็งดีๆก็ยิงไม่เข้านะส่วนมากสเกลก็จะยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ก็เนี่ยตรงทีแดงๆก็100กว่าอยู่นะด้านล่างก็140นะครับยิงค่อนข้างยากหัวก็90กว่า ยิงข้างๆนี่หวังไม่ได้เลยส่วนด้านบนนะครับด้านบนไม่ใช่จุดอ่อนของ Excelsior นะมันยิงไม่ได้นะครับถ้าจะยิง Excelsior ยิงคือยิงด้านหน้ามาเลยนะถ้าเจาะเกาะเกิน114ยิงด้านหน้าเลยสบายๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราลอง เล่นดูว่าจะเป็นยังไงผม จะพยายามไม่ใช้ replay ของคนอื่นนะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับอาจจะเล่นแบบอาจจะเอาแบบ real หรืออาจจะแบบว่าเล่นเป็นยังไงล่ะเล่นแบบ real น่าจะดีกว่านะคนแบบบางคนเขาก็อยากรู้ว่า ไม่จะบางคนเขาก็อยากเห็นว่ากูเล่นคือเกมเนี้ยมันไม่ได้สามารถเล่นดีได้ทุกตานะครับคือเราซื้อพรีเมียมมาเพื่อที่จะหาเงินเราจะได้รู้ว่า ตาที่เล่นกากๆเนี่ยมันยังได้เงินไหมแล้วก็ตาที่เล่นดีๆมันจะได้เงินนะผมจะยกมา2เกมแล้วกันเกมแบบธรรมดากับเกมที่ผมว่าคิดว่าเล่นได้ดีที่สุดแล้วนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ มาดูกันตาแรกเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะส่วนมากผมจะเอาตาแรกเป็นตาสำหรับแบบว่า ตาที่เล่นปกตินะครับไม่ได้ยิงได้ดีโดดเด่นอะไรคือกลางๆแล้วกันเป็นตากลางๆจะได้รู้ว่า ถ้าเล่นคือเราเล่นรถเกมออนไลน์มันไม่สามารถแบบเล่นได้ดีทุกตานะเวลาเราซื้อรถถังพรีเมียมเราก็ต้องการจะรู้ว่า ถ้ากูเล่นปกติเนี่ยมีใช้ลูกทองบ้างมี โดนยิงบ้างมีตายบ้างเนี่ยมีแพ้บ้างมันจะได้กำไรสักเท่าไหร่กันนะมันเหมาะที่จะซื้อมาเล่นไหมนะก็เป็นตาธรรมดาแล้วกันตาแรกเจอ คอนอะไรสักอย่างนะรถเบา tier 4อังกฤษนะครับผมก็วิ่งมาใน ทางซอกหลืบทางนี้นะเป็นแมททุนด้านะ ส่วนมากผมจะชอบวิ่งมาทางนี้มากกว่าเพราะว่าขี้เกียจขึ้นเขาขี้เกียจไปแบบว่า หามุมกดยิงอะไรอย่างงี้ก็มากับ T14 นะเป็นรถแรงคันหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ T14 ผมชอบมากกว่านะเพราะเกาะมันพึ่งพาได้ <laughs> กว่านะเพราะว่ามันมีความลาดเอียงไงอันนี้แบบโอ้โหตรงไปกำแพงเมืองจีนกันเลยทีเดียวนะ ก็เจอกับ T1 Heavy นะครับ อันนี้ผมก็ตัดสินใจวิ่งลงมาเลยยาวๆ กะไปว่าใช้ความเร็วเป็นอาวุธไงเอาแบบเขายิงไม่ทันอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าเร็วนะวิ่งมาแป๊บๆก็40แล้วเร็วมากนะครับ แต่ก็สิ่งเร็วกว่าสิ่งอื่นใดก็คือ T14 กูตามมาเร็วชิบหายเลย <laughs> มาแล้วก็มาเจอกับ T1 Heavy ใช้ลูกพรีเมียมยิงไปข้างหน้านะครับ โอ้ T14 ก็บังหน้าเราเสียเหลือเกิน ก็ยิงเข้านะถ้าใช้ลูกพรีเมียมยิงเข้าสบายๆนะเพราะว่าเจาะเกาะ144กันเลยทีเดียว ก็เจอรถถังประเทศญี่ปุ่นนะมาใหม่เป็น TD มาใหม่ ก็ยิงตามจริงไม่ใช้ลูกพรีเมียมก็ยิงเข้าสบายนะแต่ว่าตอนนั้นกดพรีเมียมไว้อยู่นะ <laughs> ลืมเปลี่ยนเป็นลูกธรรมดา โอเค T1 Heavy ก็ตายไปนะตามจริงถ้าใช้ลูกธรรมดายิงแทบไม่เข้าเลยนะ T1 Heavy อ่ะ จุดอ่อนก็ยากเพราะว่าเขาเอียงซ้ายเอียงขวานิดเดียวก็ไม่เข้าแล้ว อันนี้ผมก็ใช้กลับมาใช้ลูกธรรมดานะครับ ยิงไป500กว่าแล้ว มาทางนี้ก็เจออัตจร1ตัวแล้วก็รถถังกลางรถถังเบาอีกตัวหนึ่งนะและเพิดอาจจะเรียกชื่อรถถังได้ผิดๆถูกๆนะเพราะว่าผมเล่นผมก็ไม่ได้ดูชื่อรถถังเท่าไหร่หรอก มาเจอกับอัตจร ยิงไป1นัดครับเสือกไม่เข้าไม่รู้ไปโดนอะไร <laughs> คนงงเลย นัด2ก็ไม่เข้าอีกเป็นไง ความสุดยอดของลูกธรรมดาแต่ถ้าอ้อมหลังล็อกเป้าก็ยิงเข้าอยู่นะลูกธรรมดาพอใช้ได้นะครับความเร็วนี่แหละมันมีความเร็วเป็นอาวุธนะครับ เราสามารถแบบโยกไปเล่นมุมนู้นมุมนี้ได้มาทดสอบความแม่นกัน ก็ใช้เวลาเล็งระดับหนึ่งนะครับเขาก็ยิงมาไม่เข้า วืดนิดนึงยังยิงไม่สุดเนี่ยถ้าเราเล็งสุดก็คือแทบจะวิ่งไปตรงกลางกันเลยนะลูกมันอะ ผมว่าโอเคนะสำหรับแบบปืนสั้นๆจุดๆขนาดนี้นะครับก็ยังถือว่าแม่นอยู่ในระยะประมาณ300เมตรมั้งเมื่อกี้3หรือ500เมตรนี่แหละ ก็เจอทีดีคันหนึ่งนะครับของญี่ปุ่นก็ยิงไปลูกธรรมดาเข้าแน่นอนได้นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับยิงไปพัน นิดๆ 1,700 เนี่ยน้อยมากนะไม่ใช่ 1,700 นะ 1,700 ถ้วนเลยนะครับ ก็โอเคอ่ะตัวสุดท้ายผมวิ่งไม่ทันนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้ผลตอบแทนสักเท่าไหร่กันนะ โอเคเรามาดูค่าตอบแทนกันเลยว่าได้สักเท่าไหร่กับการเล่นแบบโง่ๆนะ <laughs> เล่นแบบไม่ได้ ใช้ความสามารถหาเหวอะไรเยอะแยะเลยนะตอนนี้ก็ยิงไปที่ 1,700 damage นะแล้วก็ยิงไม่เข้าบ้างยิงพลาดบ้างนะครับก็เป็นปกติของปืนสั้นๆจุ๋ๆจุดๆอย่างนี้นะครับมันก็ต้องมีพลาดกันบ้าง ได้เงินมาที่ 23,825 เหรียญนะครับ แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์ 1,697 ค่าประสบการณ์ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะอาจจะเป็นอานิสงส์จากการคูณนะเพราะว่าเมื่อวานผมไม่ได้ชนะเลยหรือว่า หรือเปล่านะผมก็จำไม่ได้นะยิงไป12นัดเข้าอยู่10นัด แล้วก็ระยะอะไรเนี่ย300เมตรก็เจาะเข้าได้อย่างสบายอยู่นะถ้าเป็นรถบางๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกสักแมตช์หนึ่งแล้วกันว่า ถ้าพยายามไม่ใช้ลูกทองเลยจะได้เงินสักเท่าไหร่นะครับก็พยายามจะเล่นให้มันดีที่สุดนะโอเคไปเดี๋ยวไปดูกัน เรามาดูแมตช์2กันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างกับแมตช์ที่ผมจะไม่ใช้ลูกทอง จะพยายามใช้ลูกธรรมดาในการยิงนะแล้วเราก็อยู่ใน map Overlord ฝั่งตรงข้ามมี tier 5 6 คัน ฝั่งเราก็มี tier 5 6 คัน แล้วนอกนั้นก็เจอ tier 4เรียบกิฟนะครับ เราจะตบเด็กกันในวันนี้ แต่ประเด็นก็คือเจอ KV 220-2 เป็น KV ที่แม่งไม่อยากเจอที่สุดเลยนะ เพราะมันหนามากหนามากถึงการเจาะเกราะของ KV ตัวนี้มันจะยิงเราไม่เข้าก็ตามนะ แต่ เราก็ยิงมันไม่เข้าเหมือนกันไง นอกจากเราจะใช้ลูกพรีเมียมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ใช้ลูกทองนะว่าจะรอดหรือเปล่า ก็วิ่งกันที่ 40 กว่าเลยแป๊บเดียวนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวเราวิ่งลงมาข้างล่างแล้ว คือเร็วกว่ารถถังกลางบางคันซะอีกนะ ผมพยายามมาเล่นด้านล่างเพราะคิดว่า KV ไม่น่าลงมา แต่นั่นแหละ <laughs> คิดว่า KV ไม่น่าลงมา แต่ก็ดันเจอซะ เฉยตุยนะครับ ดันเจอ KV เฉยตุยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็วิ่งมาที่เนินกะจะขึ้นไปเล่นบนเนินนะ รอสักพักแล้วค่อยไปเล่นด้านล่างสลับเนินล่างเนินล่างอะไรเงี้ยเพราะความเร็วมันได้อยู่โอเคเจอ PZ IV นะครับ ก็ยิงไปกับเพจล่างยิงเข้าได้สบายๆนี่คือใช้ลูกธรรมดานะ ก็พยายามยิงที่เพจล่างนะครับเพราะว่าเกาะ ของเจ้าPZIV ก็กันเราได้อยู่นะ กันเราได้อยู่ต้องเล็งดีๆนะครับ แต่ฝั่งเขาคือใช้ลูก HE หรือเปล่าลูก HE แต่ยิงเราไม่เข้าก็ดีไปนะครับแล้วก็เจอชินูไก่นะครับ เราก็ล็อกเป้ายิงเลยสบายๆนะเขาข้างบาง แล้วก็เราก็มีการอะไรได้บ้างอยู่นะเนี่ยเห็นไหมมันก็มีดอกที่เขายิงไม่เข้าเหมือนกันนะเนี่ยเจอ tier 4ก็ยิงไม่เข้าอะไรเงี้ย ก็พอกันอะไรได้เนี่ยดูหันข้างง่ายยิงไม่เข้า KV อ่ะคิดดู ทรมานทุกทีเวลาเจอมัน ถ้าเจอรถกลางนี่ยิ้มแป้แล้วยิงกูไม่เข้าแน่นอน <laughs> ตอนนี้ก็ยิงไป damage พันกว่าแล้วนะพันนิดๆไม่พันกว่าหรอก งานหยาบแล้วเจอ KV ตอนแรกคิดว่าจะลงมาโอ้ยสบายแดกหมูนะครับ หมูจริงๆอ่ะจานเนี้ย กูเนี่ยหมูเลย <laughs> ก็พยายามปะทะกับ KV นะแต่ใจหนึ่งตอนนั้นอ่ะ อยากกดลูกพรีเมียมมากเลยนะแต่ไม่ได้ตอนนี้กะจะเล่นแบบไม่ใช้พรีเมียมนะครับ ก็พยายามเล็งที่หน้าบางๆก็ไม่เข้าเหมือนกัน ก็ยังเล็งที่หน้าแต่ก็โดนข้างนะก็ไม่เข้าเหมือนกันยิงยาก ถ้าคันนี้เจอ KV นี่คือยิงยาก KV ธรรมดาน่ะมันพอจะเล็งเพจล่างได้อยู่แต่ KV 222 คือ ตัวถังมันเป็นตัวถังเดียวกันกับ KV 3นะครับซึ่งมันหนาเหี้ยๆเลยมันยิงไม่เข้านะ กะจะยิงด้านบนแต่ว่าเขาไม่โผล่มานะครับ เนี่ยเห็นไหมมันมีความเร็วเป็นอาวุธนะ ผมก็เลยพยายามถอยจะขึ้นไปเล่นด้านบนนะครับ เห็นไหมแป๊บเดียวมันถอยได้แล้วคือนี่แหละมันมีความเร็วในการ จะเปลี่ยนมุมเล่นนะครับ ถึงเราจะเจอคันหนาก็จริงแต่เราสามารถแบบวกกลับไปยิงคันบางๆได้คือเปลี่ยนเลนเล่นได้ ก็ยังการสตุกได้นะสตุกระดับ4ยังกันได้อยู่นะครับเขาก็ยิงไม่เข้านะอันนี้คือไม่ได้เซนสเก็ปอะไรมากนะ ก็มียิงเข้ามาอยู่บ้างนะครับ ตัดตีนนะครับไป ไม่เข้านะนัดนี้ แล้วก็พยายามยิงเพจล่างนะครับ จริงอยู่ว่าเรายิงแบบธรรมดามันเข้าอยู่แต่ว่าพยายามยิงจุดอ่อนไว้จะดีที่สุดนะ ตอนนี้ก็ เจอเควีแล้วปะทะโดยตรงอะมึงศัตรูกูคนเดียวแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้คืออยากกดลูกพรีเมียมมากใจคืออยากกดมากเลยอะ ยิงไม่เข้าแล้วมันรู้สึกแบบมึงนี่นะไอเควี ขอสักทีดิ แต่ไม่ได้ครับต้องการได้แมทที่แบบไม่ใช้ลูกพรีเมียมแล้วจะได้เห็นกันว่าถ้าเราไม่ใช้ลูกพรีเมียมเนี่ย มันได้กำไรเท่าไหร่แล้วถ้าเราไม่ใช้ลูกพรีเมียมเราควรจะเล่นแบบไหนอะไรประมาณนี้นะ ก็ลักๆเลิกๆขึ้นไปตามนั่นแหละคือมันมีความเร็วอ่ะก็เปลี่ยนเลนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ตามจริงอ่ะยิงตรงช่องมองก็เข้านะ แต่มันกดไม่ลงเมื่อกี้นะครับก็เลยยิงไปที่แผงคอแทน ก็ยังไม่เข้าสักดอกตั้งแต่ยิงมันมาเนี่ย หันนิดนึงนิดนึงก็ไม่ได้แม่งรู้จักเซนสเคปหัวอีก พยายามยิงโอ้โห แต่ก็ยิงเข้าซอกคอด้านหลังดอกสุดท้ายพอดีนะครับ คือพยายามจะเล็ง เจ้าตัวช่องมองตรงตัวถังนะแต่ว่ามัน เควีเขาไปชนพอดีก็เลยเป้าก็เลยเบี่ยนเบนนะเลยยิงไม่ได้แต่พอดีพอดีมันหันแผงคอหลังมาพอดีนะครับ โอเคแมตช์นี้ก็ไม่มีอะไรต่อแล้วนอกจากนี้นะไม่ได้ยิงใครแล้วด้วยนะก็เดี๋ยวเราไปดูผลตอบแทนกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างแตกต่างกับแมตช์ที่ใช้ลูกพรีเมียมหรือว่าเล่นปกติเนี่ยอย่างไรนะไปดูกัน โอเคก็มาดูผลตอบแทนจากแมตช์ที่ผมคิดว่าเล่นได้ดีที่สุดแล้วนะ <laughs> ผมเล่นได้ดีเท่านี้จริงๆนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย Excelsior มันเป็นคันที่ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับการเจาะกงเจาะกออะไรมันก็สบายแต่ว่าด้วยเดี๋ยวนี้รถใหม่ๆหนาๆมันค่อนข้างเยอะนะเป็นไปได้ยากที่ผมจะเล่นได้เหมือนเดิมนะก็อันนี้เอาเป็นว่าเล่นได้ดีที่สุดประมาณนี้แล้วกัน ได้เป็นเหรียญความเชี่ยวชาญระดับ2นะครับแล้วก็ได้นักสู้ ได้เหรียญจอมดวลได้เหรียญ ยิงหวังผลนะครับแล้วก็ยังได้เหรียญหาเทวะนะ <laughs> ได้เหรียญหาเทวะด้วยนะแล้วก็ยังได้เหรียญกำแพงเหล็ก ก็ยิงไป 1,533 damage กับ5 kill นะครับก็ยิง 5 ตัวก็ได้คือได้5 kill 1,500 กว่า damage ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้เป็นอันดับหนึ่งของห้องเย็ดเคได้ค่าประสบการณ์ 1,138 หน่วยนะครับก็ถือว่าได้เยอะนะจะเอาไปฝึกพลประสบการณ์เอาไปเก็บ ประสบการณ์อิสระก็ได้นะ ถือว่าเป็นรถระดับ 5 ที่ผมมองว่าโอเคนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ได้มา 32,600 หรือเปล่าวะเดี๋ยวดูตัวเลขใหญ่ๆดีกว่า 32,847 เหรียญนะแล้วก็ได้โอ้โหค่าประสบการณ์ 6,000 เลยเหรอได้เยอะมากนะ 6,100 กว่าๆอันนี้คือไม่ได้คูณนะ เพราะว่าคูณไปตาที่แล้วแล้วผมว่า ได้เหรียญมา 30,000 กว่าใช่ไหมก็หักค่าซ่อมอัตโนมัติไป 2,392 เหรียญนะแล้วก็เติมกระสุนอัตโนมัติไป 1,600 กว่าเหรียญเท่านั้นเองแล้วก็เติมยุทโธปกรณ์อีก 3,000 เหรียญ ก็ได้มาหน่อ 25,830 เหรียญนะก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรแต่ย้ำว่าต้องเล่นแบบไม่ใช้ลูกทองเลยไม่ใช้ลูกทองเลยถึงจะได้ค่าประสบการณ์แล้วก็ได้เงินเยอะขนาดนี้นะครับถ้าใช้ลูกทองนี่โอ้ขาดทุนอย่างเดียวคันนี้นะเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยว่ามันเป็นยังไงควรซื้อไหมอะไรยังไงนะ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันเลยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างกับ2แมตช์ที่แล้วนะแต่ว่าเอาจริงๆไม่ได้เล่นแค่2แมตช์นะเล่นแม่งเป็น10กว่าจะได้แมตช์ที่ดีที่สุดแล้วก็แมตช์ที่คิดว่ากลางๆแล้วกันนะเอาข้อดีก่อนเลย ความเร็วความคล่องตัวมันโหเทพมากความคล่องตัวมันเนี่ยแทบจะเท่ารถกลางเลย reload เร็ว 3.6 เท่านั้นนะครับแล้วก็ความแม่นเนี่ยตามสไตล์อังกฤษเลยระยะไกลก็ยังพอยิงได้แล้วก็มีความแม่นระดับหนึ่งนะผมคือถ้าเทียบในรถหนักด้วยกันเองอ่ะมันเป็นรถที่ค่อนข้างแม่นนะครับ เกราะหน้าหลังพึ่งพาได้แต่เกาะข้างๆเนี่ยอย่าไปหวังนะครับเกาะข้างๆอย่าไปหวัง แล้วก็เจอ tier 5กับ tier 4เนี่ยค่อนข้างบ่อยคือเราจะเจอแมตช์ที่เราเป็น top tier 3คัน4คัน5คันค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่าก็มีหลุดไปเจอ tier 6อยู่บ้างแต่ก็นานๆทีนะครับข้อเสียนั่นแหละมันหลุดไปเจอ tier 6ถ้าเจอ tier 6เมื่อไหร่มึงตายครับแค่ tier 5 KV 1 T1 Heavy ก็ลำบากแล้วท่านผู้ชม นี่แหละข้อเสียคือจอกอน้อยจอกอน้อยมากนะลูกธรรมดาเจาะแค่91ลูกทองเจาะ144นะซึ่งเป็นข้อเสียข้อตัดไปเลยก็คือลูกทองแม่งแพง ลูกก็ 2,800 พระเจ้าแพงเหี้ยนะครับ คือถ้าแมตช์ไหนเราเล่นแล้วแบบ เจอแต่รถถังหนักอ่ะเจอแต่รถถังหนายังไงต้องใช้ลูกทองคือตัดทิ้งเลยไม่ได้กำไรแน่นอนแถมขาดทุนเป็นหมื่น แถมขาดทุนเป็นหมื่น นี่แหละมันเลยเวลาเล่นเราต้องแบบถ้าเล่นคันนี้นะ เปิดแมตช์มาผมจะกดดูก่อนเลยรายชื่อรถถังมีอะไรบ้างคันไหนหนาคันไหนบางและคันไหน มันน่าจะไปทางไหนอะไรประมาณนี้เราประมวลตั้งแต่แรกเลยว่าเราควรจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ แถว คันนี้ที่ควรจะไปอยู่คืออยู่แถว2ถ้าแมตช์ไหนที่แบบไม่เจอรถถังหนักหรือว่ารถถังหนักฝั่งละ1คันอะไรเงี้ยบุกได้เลยเพราะว่าเกาะหน้าเกาะหลังมันค่อนข้างที่จะ เอไปทางหนาแล้วกันไม่ถึงกับหนามาก แต่ก็คือป้องกันได้รถถังกลางบางคันก็ยิงไม่เข้า ยิ่ง tier 4โห tier 4นี่คือบุกไปเลย เอาหน้าแม่งให้ยิงอ่ะไม่เข้าหรอกนะ ถ้ามันไม่ใช่ลูกพรีเมียมนะวงเล็บ แล้วก็เกาะมันเป็นเกาะที่ค่อนข้าง ไม่เอียงไม่เอียงเหี้ยอะไรเลยนะครับมึงตั้งเป็นกำแพงเมืองจีนเลยนะยังไงก็ยิงเข้านะถ้าเป็นลูกทอง ถ้าลูกทองเจาะเกาะเกิน114ยังไงก็ยิงเข้าถ้าเราไม่เล่นมุมให้มันสักหน่อยนะข้างหน้า มีอะไรบ้างอ่ะข้างบางอ่ะแล้วข้อเสียคือพูดไปแล้วข้างบางเซนสเคปไม่ได้เลยนะครับ เซนสเคปไม่ได้เลย คือมันเซนสเคปได้แหละเพราะว่าตีนตะขาบมันค่อนข้างเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ มันกันอะไรได้ระดับหนึ่งอยู่แต่ถ้าเราเซนสเคป ผิดจังหวะ แม่งยิงเข้าแน่นอนเนี่ยแค่เซนสเคปผิดจังหวะนิดเดียวยิงเข้านะครับแต่ถ้าเป็น KV นี่ถึงจะผิดจังหวะหน่อยก็ยังพอมีสะท้อนนะแต่นี่คือมันบางเกินไปไม่เหมาะกับเซนสเคปนะส่วนมากผมจะเซนสเคปข้างหน้ามากกว่า ก็คือเอากำแพงบังแล้วก็หารประมาณนี้เซนสเคปด้านหน้ามีประโยชน์กว่าเยอะนะครับ ข้อควรพิจารณาแล้วกันนะก็คือถ้าเล่นแล้วตานั้นไม่ใช้ลูกทองเลยยังไงก็ได้กำไรดีนะครับคือได้กำไรดีดีแบบดีเลยอ่ะถึงจะเล่นเฮี้ยขนาดไหนก็มีหมื่น up แน่นอนนะครับแล้วก็แต่ถ้า แมตช์ไหนที่เจอแบบรถถังหนาๆแม่งก็นั่นแหละทำใจตามสภาพไปใช้ลูกทองนะหมดเป็นหมื่นแน่นอนแล้วก็นั่นแหละควรพิจารณาตั้งแต่แรกว่าเราควรจะไปทางไหนนะครับถ้าถามผมว่าควรซื้อไหม เอาไปซื้อคันอื่นดีกว่านะครับคันนี้เอาไว้เป็นแบบสะสมไปแล้วกันเล่นขำๆหัวๆไปพอได้อยู่นะครับแต่ว่า นั่นแหละการเจาะเกราะมันน้อยเกินไปสำหรับผมนะผมว่าถ้าเขา buff ให้มันเจาะเกราะสัก110เงี้ยผมว่าโอเคเล่นได้ดีเล่นได้สบายความคล่องตัวนี่โอเคเลยเกราะก็พึ่งพาได้นะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากลองพิจารณากันดูจาก replay ทั้ง2 replay ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้กับเจ้า Excelsior ข้างหน้าจะรีวิวรถถังอะไรก็ติดตามกันด้วยนะจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ